เอ็ม เทค ชัดชัวร์ psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีครับ
Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ วันจันทร์ค่ะจะเป็นเรื่องราวของแนวคิดการตลาดนะคะ ที่เก็บเกี่ยวเอามุมมองต่างๆค่ะ จากนักธุรกิจนะคะ จากเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จเองรวมถึงประสบการณ์ดีๆค่ะ ที่เราไปพบเจอมานะคะ มาเป็นตัวอย่างมาเล่าให้กับคุณผู้ชมนะคะ ทั้งคุณเพื่อนช่างที่ทำธุรกิจจานดาวเทียม รวมถึงผู้ใช้ชุดจานดาวเทียมของ psi ที่อาจจะทำธุรกิจอื่นๆนะคะ และยิ่งไปกว่านั้นก็คือคุณสามารถที่จะเอาแนวคิดต่างๆ เหล่านี้เนี่ยไปปรับใช้กับการดำเนินชีวิตของท่านได้ด้วย และวันนี้ค่ะเป็นเรื่องราวต่อเนื่องจากทริปของฮ่องกง
อืม
เพราะอย่างที่บอกว่าการที่เราไปทริปที่ฮ่องกงของ
ใช่
psi เนี่ยคือ สาม วัน สอง คืนสำหรับ หนึ่งกลุ่มนะคะก็จะมีแบบกิจกรรมมีมุมมองอะไรต่างๆ
อะฮะ
เยอะแยะมากมาย เพราะสถานที่ที่เราไปเนี่ยก็จะมีอยู่เยอะ
ใช่
แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องพบและก็สัมผัสนะคะ
ใช่
คือร่วมทริปไปกับเขาก็คือคณะทัวร์นะคะซึ่งไกด์เนี่ยจะเป็นไกด์ในพื้นที่
นี่ อืม
ก็คนที่รู้เรื่องราวของฮ่องกงเป็นพิเศษอยู่แล้ว
แน่นอน ไกด์คนนี้ก็จะพูดได้ทั้งศัพท์ ได้ทั้งภาษาอังกฤษภาษาจีนกลาง
ค่ะ
ภาษาคันโตนีส ก็คือภาษากวางตุ้ง ภาษาภาษาฮอกเกี้ยนอะของเขาอะ
ค่ะ อืม
แล้วก็สุดท้ายก็คือพูดภาษาไทยใช่ไหม นั่นคือเวลาการอะไรอะ
ใช่
การสื่อสารมันจะทำให้แบบรู้สึกว่า <tsk> คือเวลาสังเกตไหมครับ เวลาไปอย่างเงี้ย ต้องการคุยกับไกด์มากที่สุด
อืมค่ะ
เพราะว่ามันเหมือนกับว่าไม่ต้องต่อหลายชั้น
ค่ะใช่
เออนั่นคือไกด์เนี่ย อยู่ๆจะเป็น จะมาไปสอบแล้วไปเป็นเฉยๆเนี่ย ไอ้งี้ใครๆก็ทำได้
ค่ะ
แต่ไกด์ที่สามารถจะทำให้ท่านเนี่ย เคลิ้มไปกับเขาเนี่ยใช้ว่าเคลิ้มเลยนะ
อือฮึ
ทำยากมาก
อืม
ไกด์หลายคนสังเกตไหม เจอกันแค่สามวันน่ะ
ค่ะ
แค่วันที่สองคุณรักเขาแล้วอะ
เออ ใช่
ถามว่าทำไมครับ นี่ นี่คือเป็นการตลาดที่เราต้องการจะมาบอกกับทางเพื่อนช่างแล้วก็คุณผู้ชม
ถูก ใช่ค่ะ
ว่าเขาใช้วิธีการอะไร
อืม อย่างที่อาจารย์สมพรเคยมาพูดนะคะ เพราะว่าคนเราโดยเฉพาะคุณเพื่อนช่างที่ไปเนี่ย แน่นอนว่าเราอยู่ที่บ้านอยู่ที่ร้าน เราจะเป็นผู้ขาย
อืม
นะคะ เราจะเป็นคนทำธุรกิจ แต่พอไปถึงตรงนั้นเนี่ย บางทีเราต้องปรับตัวเองมาเป็นผู้ซื้อนะคะและคนที่ขายให้เราก็คือไกด์
อ่า พวกเราก็เนี่ยนะครับ
เออ
ปกติก็จะหว่านล้อมให้ลูกค้าติดจาน ติดไปแล้วก็จะให้ติดสองจุด ถ้าติดสองจุดก็จะให้ติดสี่จุด
ค่ะ
พอติดสี่จุดแล้วก็จะพยายามบอกว่าเนี่ยไปบอกเพื่อนบ้านเดี๋ยวจะให้ตังค์อีกอะไรเงี้ย
<chuckles>
ก็ไปเป็นลูกโซ่ไปเรื่อยนะแต่พอมานั่งเป็นลูกทัวร์
ค่ะ อืม
เขาเริ่มมาขายความ ความขายอะไรบางอย่างแล้ว
อา
ซึ่งแน่นอนอย่างแรกเนี่ยพวกคุณไม่ได้ซื้อทัวร์เพราะว่าเราเป็นคน
ค่ะ
psi จัดทัวร์ให้
ค่ะ
แต่เขาจะต้องมีกลเม็ดเคล็ดลับในการที่จะมาอะไรพูดอะไรบางอย่างให้คุณเชื่อ
อืม
ในเรื่องบางเรื่อง ซึ่งคุณอาจจะแอนตี้หรือว่าไม่ชอบหรือเฉยๆหรืออาจจะไม่เชื่อมาก่อนหน้านี้
ค่ะ อืม ใช่ อืม
แต่คุณอาจจะคล้อยตามเขาได้
<chuckles>
ไอเนี่ยมันน่ามาถอดรหัส
ค่ะ
ให้กับพวกเราเนี่ยได้รับทราบกัน
ค่ะ ใช่ เรื่องแรกที่โดดเด่นเนี่ยก็คง เอ่อ ไม่พ้นเรื่องของฮวงจุ้ยนะคะ
นี่ไง
เพราะว่าเกาะฮ่องกงเป็นเมืองแห่งฮวงจุ้ยอยู่แล้ว
แล้วที่สำคัญนะ ถามว่าอยู่ๆถามว่าทำไมเราสองคนมาพูดเรื่องนี้ได้ ผมไป survey มาก่อน ฉะนั้นคือผมได้ฟังไกด์คนเดียวกันพูดซ้ำกันสามครั้ง
<chuckles>
ผมรู้แล้วว่ามันคืออะไรเอออันนี้คือบางทีนะประสบการณ์หรือว่าค่าเรียนมันอาจจะแพงไปนิดนึงต้องไปสามที
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันควรค่าจะมาบอกกับทางพวกเราครับแล้วก็มีความสุขที่จะมาแบ่งปันให้พวกเรา
อือฮึ
เขาไปพอหลังจากลงมาในสนามบินก็จะมึนๆกันนะเพราะว่าสนามบินใหญ่มาก
ค่ะ อืม
สนามบินเอเช็คหลับก๊อกเนี่ยนะคือแต่จริงๆแล้วเล็กกว่าสุวรรณภูมินะคุณรู้เปล่ามาเสร็จปุ๊บก็ไปเข้าตม
อา ค่ะ
บางบางบางกรุ๊ปก็โชคดีหน่อยมาปุ๊บแต่เข้าออกเลย
อือฮึ
บางกรุ๊ปก็อาจจะแบบ late บ้าง แต่พอได้รวมตัวกันที่ตรงอะไรอะตรงจุดรวมพลอ่าก็จะมีไกด์มาพูดพูดคือตอนนั้นเหมือนกับว่าเฮ้ยงงจะซื้อของก็ไม่รู้จะซื้อยังไงเงินก็ไม่รู้จะจ่ายยังไงไม่รู้เขาจะพูดภาษาอังกฤษได้ไหม
ก่อนขึ้นรถอะฮะ ค่ะ อือฮึ
แต่พอขึ้นรถไปเสร็จปั๊บพอเขาพูดสวัสดีครับอะไรอย่างนี้นะก็คือเอาแล้วเจอคนไทยก็ยังดีอ่าพวกเราก็จะไม่ได้คุย
อือฮึ น่าอุ่นใจ ค่ะ
เขาก็จะคุยให้เราฟัง
ค่ะ
แล้วสังเกตไหมไกด์บางคนเนี่ยบุคลิกไม่เหมือนกัน
อืม
ไกด์บางคนเน้นการ interactive
ค่ะ
เคยไหมครับอะไรอย่างนี้นะอ่าหรือว่าอย่างนี้ไหมครับแล้วบางคนก็ไม่เน้นบางคนก็จะพูด
<chuckles> ค่ะ พูดอย่างเดียวอา
อ่าพูดอย่างนี้แล้วก็มีอาจจะมีมุกบ้าง
ค่ะ
หรือบางคนก็จะแบบว่าเนี่ยคือรู้ว่าลูกลูกทัวร์เริ่มไม่เล่นด้วยทำไงผมมีของรางวัลน่าเขาจะมาแจก
<laughs> ดึงดูดดึงดูด
เห็นไหม
<chuckles>
คุณนี่คืออย่างแรกเลยนะคุณสังเกตไหมบุคลิกของเขาอ่ะมันก็จะเป็นการนิยามการตลาดที่มันเหมาะกับเขา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าโดยปกติคุณเป็นคนไม่ค่อยสุงสิงกับคน
ค่ะ
คุณจะไปพูดเยอะมากมายเนี่ยไอ้นี้มันก็คงจะลำบากอยู่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบอะไรอะชอบชอบความรู้เรื่องชาวบ้านนะครับชอบคุยไปหาความรู้ที่ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะมาพูดให้คนคนอื่นฟังอย่างเงี้ยคุณจะเจาะแจ๊ะไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็อาจจะมีการตลาดอีกแบบหนึ่งเหมาะกับคุณที่สำคัญเนี่ยคืออย่างนี้พอเขาคุยเนี่ยเนื้อหาของทุกคนเนี่ยบุคลิกไม่เหมือนกันแต่จะมีประโยคทองอยู่ประโยคนึงที่ไปแล้วทุกคนต้องต้องเจอ
ค่ะ ค่ะ อืม
ประเทศฮ่องกงนะครับ
<chuckles>
ดูเป็นเกาะเล็กๆอะไรอย่างนี้นะ
เออเออ นึกว่าเรียนให้ทราบ <chuckles>
แต่ เรียนให้ทราบนะครับว่าเป็นเกาะเล็กๆแต่มีความอะไรมีความเทคโนโลยี
อือ ๆ
แล้วก็ประชากรอย่างนี้แล้วพวกเราคิดว่าเกาะฮ่องกงใหญ่ไหมครับอะไรประมาณนี้ใช่ไหมอ่าทุกคนก็จะแบบเดาบ้างไม่เดาบ้างบางคนก็คือไม่สนจะหลับอะไรประมาณนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
บางคนก็สุดท้ายก็บอกว่าเนี่ยใหญ่ภูเก็ตคิดว่าใหญ่ไหนใหญ่กว่ากันอ่าภูเก็ตใหญ่กว่าหกเท่าอะไรประมาณนี้นะถ้าไปครั้งเขาจะบอกว่าใหญ่กว่าเก้าเท่าเราก็จะเริ่มสับสนแล้วตกลงมันยังไงกันแน่ภูเก็ตมันขยายตัวขึ้นมาไงวะ
อะฮะ อือ ๆ ค่ะ
แต่ประเด็นก็คือว่าพอเขาคุยอย่างนี้เสร็จปั๊บใช่ไหมดูเหมือนอ่ะคุยเรื่องภูมิประเทศ
ค่ะ
อ่าภูมิอากาศ
ค่ะ
ฮ่องกงนะครับอากาศเป็นอย่างนี้นี้นี้อ่า
เออ ๆ ๆ
ทั้งหมดนี่เป็น fact นะเป็นข้อ่เท็จจริงหมดเลย
ใช ใช่
อ่าคนฮ่องกงนะครับคือนิยมเสื่อเสื่อเดินทางอย่างนี้เห็นไหมแล้วสุดท้ายมาตกได้ด้วยเรื่องอะไร
จ้ะ
คนฮ่องกงเนี่ยมีความเชื่อว่า
ค่ะ
ชีวิตจะดีได้เนี่ยต้องประกอบไปด้วยสามอย่าง
อืม
หนึ่งดวงของท่านเอง
ค่ะ
สองความสามารถของท่าน
อืม
สามฮวงจุ้ย
ค่ะ
นั่นนะครับมันเป็นที่มาเลยครับ
<chuckles>
นี่คือมันหลีดมาเลยเห็นไหมเขาจะเอาเรื่องที่แบบเป็นข้อเท็จจริงมาก่อนถ้าเป็นเราใช่ไหมก็เราอาจจะบอกว่าเนี่ยเนี่ยโอ้นิกรู้ไหมดาวเทียมเนี่ยสร้างขึ้นมาเมื่อปีนี้แล้วก็ณตอนนี้เนี่ยดาวเทียมสามารถส่งสัญญาณผ่านได้ยี่สิบสามประเทศ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แล้วดาวเทียมณวันนี้ในประเทศไทยเนี่ยมีเนี่ยก็คือดูฟรีประมาณสองร้อยช่องอ่าใช่ไหมและ
ค่ะ
จานดาวเทียมที่รับวันนี้เนี่ยราคาไม่แพงแล้วเห็นไหมมันเริ่มแคบเข้ามา
ค่ะ อือฮึ
และผมเนี่ยก็เป็นคนติดตั้งจาน
อืม
อะไรอะไรประมาณนี้นะแต่เขาเขาแยบยลกับเราคือเขาจะไม่พูดเรื่องอื่นเขาจะบอกว่าเนี่ยเขาเชื่อเรื่องฮวงจุ้ย
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เสร็จปุ๊บก็จะไปแต่ก่อนที่ผมจะเข้าเรื่องนี้นะครับเอาอะไรวะก็จะบอกว่าเนี่ยท่านลองมองที่ซ้ายมือของท่านเห็นไหมครับสะพานนี้จะเป็นสะพานแขวนที่ยาวที่สุดในโลกอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเออ
<laughs> เออ อา ๆ เออ <chuckles>
แล้วก็พอพูดสักพักเนี่ยโอ้โหประวัติน่าสนใจมาก
อืม
แต่อย่าเพิ่งพูดตอนนี้ครับเนี่ยมองข้างทางขวาไอ้เราก็จะเอ้อะไรของมันจริงๆนะพวกเราถ้าพวกเราไปไปมาแล้วนะพวกเราอาจจะแบบรำคาญมันหน่อยๆนะแต่เนี่ยมาฟังผมพูดจะขำมากเพราะว่าเป็นอย่างที่ผมพูดจริงๆมันจะต้องแบบทิ้งท้ายแล้วให้เราสงสัยว่า
เออ <chuckles> อา ๆ ๆ
แล้วทำไมผมพูดไม่จบ
เออ ๆใช่
ทำไมทำไมไม่บอกอ่ะเออแล้วคือไม่ใช่หรอกกลัวว่าเดี๋ยวเที่ยวหน้าขึ้นมาใหม่มันจะลืมกลัวไกด์
ไม่ใช่ เดี๋ยวมันจะเลยสถานที่ที่มันสำคัญ ๆไงคุณเออ
อ่าแต่อย่างที่บอกไงไกด์เนี่ยเขามีเขามี
กลยุทธ์เอ่อ
กลยุทธ์อ่า
มีวิธีการ
แล้วบางทีไม่ใช่หรอกบางทีมันมีเรื่องอื่นเข้ามาแทรกใช่ไหม
ใช่
บางไอคนขับก็ขับไปมันก็เลยไปแล้วไงเลยไปแล้วเอ้ยอย่าเพิ่งพูดก่อ่นนะอะไรประมาณนี้ไง
ค่ะ เออๆใช แต่เขาสามารถที่จะมาต่อเนื่องเรื่องราวของเขาที่เขาเล่าได้ดีมากเลยนะเออ
อ่าแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าท่านบอกว่าอะไรท่านบอกว่าเนี่ยฟังเสร็จปุ๊บเออเมื่อกี้เรื่องเมื่อกี้อยากสงสัย
ค่ะ
พอไปเที่ยวเสร็จปุ๊บกลับขึ้นมารถใหม่เขาไม่พูดใช่ไหม
อือฮึ
ก็จะมีคนถามเออเรื่องเมื่อกี้ค้างอยู่เป็นยังไง
อะฮะ
โอ้โหพี่คนนี้นะครับมีความสงสัยที่ดีมากครับเป็นคำถามที่ดีครับเดี๋ยวผมจะมาเรียนให้ทราบเนี่ยครับนี่
<chuckles>
เห็นไหมก็คือเริ่มเริ่มสนิทแล้วพอเริ่มสนิทเสร็จปุ๊บนิกสังเกตไหมตอนแรกที่เขาพูดอ่ะเขาจะมีการพูดหลายเรื่องแต่เรื่องที่เขาค่อนข้างให้ความเชื่อให้ให้ให้ความให้น้ำหนักมากคือความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยเพราะว่าฮ่องกงเป็นเกาะเล็กมากๆฉะนั้นคือการแข่งขันการทำงานกันเนี่ยมันรุนแรงกว่าประเทศไทยหลายร้อยเท่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เขาเลยบอกไงว่าเนี่ยคนฮ่องกงจึงต้องหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ แต่มันไม่ได้เป็นเชิงของแค่อะไรอะจิตวิญญาณ
อือๆ
มันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์เข้ามาผสม
ค่ะ
โดยที่สามารถอธิบายด้วยเหตุและผลได้ด้วยอะไรเงี้ย
ใช่
เช่นเขาบอกว่าเนี่ยสังเกตไหมเขาไม่ให้นอนอยู่บนขื่อบนคานใต้ขื่อหรือไปนอนอยู่ทางทิศตะวันออกตะวันตกอะไรก็แล้วแต่นะ
อะฮะ ค่ะ
แต่เนี่ยพอพูดมาสักพักเนี่ย คุณคุณจับใจความให้ดีๆนะ ตอนแรกเขาจะบอกคุณเรื่องกว้างๆเลย
ค่ะ
ประเทศนี้เป็นอย่างไร สักพักคุณผ่านไปไหน เห็นไหมครับ ตรงนั้นคือสะพานอะไร มันอยู่ใกล้ตัวไง และสะพานตรงนี้เนี่ยแล้วทางด่วนเนี้ยที่เรากำลังจะลงไป
ค่ะ อือฮึ
ลอดใต้อุโมงค์ไป เจ็ดสิบ เมตรอ่า
อือฮึ
กำลังไป
<chuckles>
พอมาสักพักหนึ่งจะใกล้ตัวมาก
อืม
เรื่องฮวงจุ้ยนะ
ค่ะ
ว่าเนี่ยอย่างผมนะครับ ผมเนี่ยคือไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้เลยครับ แล้วก็คือมาวันหนึ่งเนี่ยก็คือผมก็ได้มาเจอประสบการณ์อย่างนี้
อืม
ซึ่งมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยผมก็ไปนมัสการท่าน อ่า
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็แบบว่าโอ้โหคราวนี้คือเริ่มแล้ว มันน่าเชื่อถือไง ช่วงแรกมันเป็น fact อย่างเดียวเลย
อะฮะ
พอช่วงช่วงสองมันเป็นเรื่องความเชื่อแต่เราก็เชื่อแล้วไง
ค่ะ อะฮะ
พอเราเชื่อเสร็จปุ๊บเนี่ย พอเราไปปุ๊บทุกคนก็จะไปวัดโปลิน
ค่ะ
นั่งกระเช้าลอยฟ้าไปครับ ห้าจุดเจ็ด
อะฮะ
กิโลเมตรยาวที่สุดในโลก
อะฮะ
กระเช้านี้สร้างโดยเยอรมัน
ค่ะ
ไปเสร็จปุ๊บก็ต้องไปตะโกนรวยรวยกันทุกคนนะครับเนี่ยตอนนั้นคือหมดแล้วก็ทุกคนกลัวจะไม่ได้ตะโกนนะครับ
<laughs> <laughs>
เออก็บางคนก็อายหน่อยก็อาจจะพูดเบาหน่อยแต่แต่ไกด์ก็จะบอกครับ
เออ ๆ
ถ้าพูดดังมันจะสะท้อนแรง
<laughs>
คูณสองคูณสามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพยายามให้เรารู้สึกว่า คือคุณทำแล้วเนี่ยคุณสบายใจไหมเห็นไหม
ค่ะ
การตลาดอย่างแรกสุดพูดเรื่องรวมๆที่เป็นแฟกต์แล้วมาอะไรมาพูดใกล้ตัว
ค่ะ ค่ะ
แต่สุดท้ายเนี่ยคือยังไม่ลืมว่าเนี่ยทำยังไงให้เรารู้สึกสะดวกแล้วก็สบายใจอุ่นใจที่เราได้คุยในเรื่องนี้
อืม
ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกไงคุณไม่จำเป็นต้องเชื่อแต่ว่าคือคนมาทุกคนเนี่ย
ค่ะ
คุณไปลองไปดูนะครับไม่น่าเชื่อว่าจุดหลายจุดที่มันมีอยู่อะทำไมมีสินแสสามคนต้องมาให้ยืนจุดนี้แล้วพูดแล้วมันตะโกนแล้วมันก้อง
อืม ค่ะ
แล้วก็เออมาถ้าเกิดไอ้คนที่ไม่เชื่อใช่ไหมอยากจะไปพิสูจน์
ค่ะ
จริงไหม
อืม
มันเป็นไปได้ไหมมันอาจจะมีห้องกั้นอะไรอยู่หลอกเรา
ค่ะ
แต่ยิ่งที่บอกคือไม่มีไง
ค่ะ
แล้วพอยืนตรงนั้นปุ๊บมันก้องจริงๆ
อืม
พอนี่ก็คือเป็นเหตุผลครับว่าทำไมส่วนใหญ่นะครับทริปที่ไปฮ่องกงครับจะต้องพาไปนองปิงก่อน มันสามารถอธิบายเรื่องความเชื่อด้วยวิทยาศาสตร์ได้ก่อน
เออ อาแต่ถ้าในมุมวิทยาศาสตร์อะ
นี่
ที่พี่แชร์แบบว่าศึกษามา อะไรอย่างเงี้ย อา คิดว่าทำไมจะต้องแผ่น เป็นแผ่นปูนตรงนั้น
ก็ที่ที่ที่คิดนะนะมันจะมี คือสังเกตไหมจุดกระทบของของเสียงแต่ละที่เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าภูภูมิประเทศมันเป็นยังไง
ค่ะ
และเผอิญตรงนั้นเนี่ยคือมันเป็นมันเป็นมันมันเป็นเขาล้อม
อือฮึ
ฉะนั้นคือเขาเนี่ยนี่ก็รู้อยู่แล้วว่ามันถ้าเกิดเราตะโกนในเขาอ่ะมันจะมีเสียงก้อง
ค่ะ
แต่มันอาจจะมีเขาบางลูกตั้งอย่างนี้แล้วก็มีจุดตัดพอดีเดะเหมือนกับพิกัด
อืม
จี พี เอส
ค่ะ
ตั้งเสร็จปุ๊บแล้วมันอาจจะเป็นจุดทองที่ว่าพูดออกมาแล้วมันอยู่เสียงอาจจะเปล่งออกมาได้มีกังวาน
อื ม
เผอิญว่าอย่างที่บอกก็คือเราก็ไม่รู้นะแต่คือศาสตร์ของเขาเขาคงมีการศึกษามาแล้ว
ค่ะ
สินแสก็คือมามาดูไงแต่อาจจะไม่ใช่สินแสอย่างเดียวนะอาจจะเป็นนักนักธรณีวิทยามาดูด้วยก็ได้เราใครจะไม่รู้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเนี่ยมีนักธรณีวิทยาสามคนมาเอ้ยปกติ
<laughs> ค่ะ ๆ เออๆๆ
แต่ถ้าเกิดมีสินแสสามคนนะครับซึ่งไม่ถูกกันเลย แต่มาดูที่เดียวกันเอาแล้วโอ้โหที่นี้มันต้องดีแน่ๆ
<laughs> เออ
เหมือนกับคนคนสามคนแข่งกันอะแต่สุดท้ายมาบอกว่าเนี่ยที่นี้ดีอะคุณจะซื้อไหมคุณต้องซื้อ
เออ อืม ค่ะ
เห็นไหมนี่คืออย่างแรกสุดเลยที่เขาบอกเรา
อา เป็นความสนุกสนานนะคะที่เกิดขึ้น แต่ถามว่า เอ่อ ในมุมของการตลาดก็ที่พี่ชายได้เน้นย้ำไปนะคะว่าสิ่งที่ไกด์เขาพยายามที่จะ เอ่อ ทำให้เราเชื่อก่อนนะคะ
อ่า
ก็คือจะต้องแวดล้อมมา ร ด้วยเรื่องราวที่มันเป็นข้อเท็จจริง
ใช่
อย่างที่บอกนะคะ แล้วก็มาเรื่องที่มันใกล้ตัวเรามากขึ้นนะคะใกล้ตัวเรา
ใกล้ใกล้ใกล้อ่า
ใกล้ตัวเขา ใกล้ตัวไกด์ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยสัมผัสได้ แต่เดี๋ยวเบรกหน้าค่ะ เราจะมาดูว่าการตลาดในรูปแบบนี้เนี่ยเราจะเอามาปรับใช้กับเรื่องราวของธุรกิจจานดาวเทียมได้อย่างไร พักสักครู่เดียวค่ะ